ต่อไปนะครับเราก็จะมา คุยกันเรื่อง concept ของ Deployment นะครับ ก่อนที่จะไป Deployment เนี่ยนะครับผมก็จะแนะนำให้รู้จัก เทอมอีกอันหนึ่งก็คือ Replicaset นะครับ ก็ Replicaset ก็คือ pod นะครับที่มี ลักษณะเหมือนเหมือนกันเนี่ยแต่เรามีหลาย ๆ ตัวนะครับ จุดประสงค์ก็คือว่า เรามี Replicaset เนี่ยนะครับคือเพื่อตอบโจทย์เรื่องของ scalability นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เรามีงาน เข้ามาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับตอนแรกเราอาจจะมี 1 หรือ 2 pod นะครับแต่เมื่อมี งานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยใน Kubernetes เนี่ยเราสามารถที่จะสเกลระบบได้ง่ายนะครับโดยการเพิ่มจำนวน pod เข้าไปนะครับก็คือจาก 1 pod ก็อาจจะเป็น 5 pod 10 pod แบบนี้นะครับอันนี้เราเรียกว่า Replicaset นะครับซึ่ง ใน Kubernetes เนี่ยนะครับเราไม่ได้ deploy Replicaset โดยตรงนะครับแต่เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า deployment นะครับในการ deploy replica อีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ก็จะมาดูกันนิดนึงก็คือว่าในส่วนของ replicaset เนี่ยนะครับมันจะมีคอนเซปต์ ที่เราเรียกว่า declarative management นะครับ declarative management นะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ง่ายๆเลยก็คือ2คอนเซปต์นะครับก็คืออันแรกเราเรียกว่า desire state นะครับก็คือ state ที่เราต้องการนะครับอันนี้เราจะต้องบอก ตัว Kubernetes ไปหรือบอกระบบไปว่า status ที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการ อะไรแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัว Kubernetes เนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่ health check นะครับ health check โดยดูจาก actual state หมายถึงว่าก็คือดูจาก status ของระบบณขณะนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็เปรียบเทียบว่า actual state เนี่ยมันตรงกับ desired state หรือเปล่านะครับถ้าไม่ตรงเนี่ยนะครับตัว Kubernetes เนี่ย ก็จะพยายาม ทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้ state เนี่ยกลับมาเท่ากับ desired state นะครับซึ่งอันนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ว่า เหมือนเรามีระบบ health check นะครับยกอย่างเช่นถ้า pod เราตายไปนะครับตัว Kubernetes เนี่ยก็จะ ทำหน้าที่อัพ pod ใหม่ขึ้นมาทำงานทดแทนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวลองดูจากรูปคิดว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ สมมติว่าอันนี้เป็น replicaset นะครับจากตัวอย่างเนี่ยก็คือสมมติว่าเรามีฮาร์ดแวร์อยู่ 3 เครื่องนะครับ3 เครื่องแล้วก็เรามีการ deploy แอปพลิเคชันกันแล้วกันนะครับก็คือในกล่องสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เราก็จะมี การ deploy แอปพลิเคชัน นะครับโดยระบุว่า เราต้องการจะ deploy pod ทั้งหมดนะครับ ก็คือใน replica set เนี่ยมี pod ทั้งหมดเราต้องการนะครับ desired state เนี่ยเราต้องการให้มี 12 pod เพราะนั้นก็แปลว่าใน Kubernetes เนี่ยก็จะทำการ deploy นะครับ pod ต่างๆลงไปนะครับ ก็คือยกตัวอย่างอันนี้ก็อาจจะเป็น 4 pod ต่อเครื่องนะครับ ก็คือทั้งหมด 12 pod นะครับแล้วก็หลังจากนั้นตัว Kubernetes ก็จะคอยเช็คอยู่เรื่อยนะครับว่า actual state เนี่ยคืออะไร ก็คือจากรูปนะตอนนี้เนี่ย actual state ก็คือ 12 pod เหมือนกันนะครับ เท่ากับ desired state เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือ Kubernetes ก็ happy นะครับ ก็คือเพราะหน้าที่ของ Kubernetes ก็คือพยายามจะ maintain ให้ actual state กับ desired state เนี่ยเท่ากันอยู่ตลอดเวลานะครับถัดไปสมมุติวันดีคืนดีฮาร์ดแวร์เราเสียฮาร์ดแวร์เราเสียแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็จะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัว actual state เนี่ยมันจะเหลือ pod แค่ 8 pod นะครับ 8 pod จะเห็นว่าตัว desired state เนี่ยก็คือ 12 pod นะครับ แต่ actual state เนี่ยเป็น 8 pod เพราะนั้นเนี่ย Kubernetes ก็ไม่ happy นะครับไม่ happy ละ สิ่งที่ Kubernetes จะทำก็คือว่ามันก็จะพยายามนะครับแก้ไขให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เนื่องจากฮาร์ดแวร์เนี่ยเราเสียไปแล้วนะครับ 1 เครื่อง เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะพยายาม up pod ขึ้นมานะครับ ให้กลับมาอยู่ในสถานะ 12 pod เหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้ก็คือว่าก็จะมีการ deploy เครื่องละ 6 pod นะครับ ก็คือทั้งหมดก็จะกลายเป็น 12 pod เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือ concept ของ replication set นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยคราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง create นะครับ deployment ขึ้นมานะครับ kubectl deployment นะครับ ขอพิมพ์เต็มก่อนนะครับ สมมติว่า deployment ชื่อ my web กันละกันนะครับ nginx ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการ deploy นะครับ ชื่อ my web ขึ้นมา เราก็ลองดูนะครับ get deployment นะครับ จะพิมพ์เต็มหรือจะพิมพ์สั้นก็ได้นะครับก็จะเป็น deployment ชื่อ my web นะครับ แล้วก็ดูช่องนี้จะเห็นว่ามันจะบอกว่า1/1ก็แปลว่า ตอนนี้ก็คือdesire state ก็คือว่า1 pod ระบบอัพให้แล้วนะครับ ก็คือเป็น1/1นะครับ ตอนนี้ก็คือถือว่า status ปกติ คราวนี้เราลองมาดู Get pod ดูบ้างนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ ดูจากชื่อนะครับ เนื่องจากตอนนี้เรามีการ deploy deployment ที่ชื่อ myweb ไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยชื่อ pod ของเราเนี่ยมันก็จะตั้งชื่อนะครับ ก็คือตามชื่อ deployment นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็น random number นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นชื่อยาวๆแบบนี้นะครับผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ณตอนนี้เนี่ยนะครับตัว deployment ของเราเนี่ยจะถูก deploy อยู่ใน default namespace นะครับ default namespace อันนี้ผมจะให้ดูความสามารถอันนึงของ deployment ซึ่งต่างจาก pod ปกตินะครับ ก็คือสมมติว่าเรามีการพยายามลบ delete pod นะครับ ชื่อ pod ก็คือชื่อนี้ ดูซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ d ตก e นะครับ แล้วก็ลอง get pod ดูใหม่ ก็จะสังเกตเห็นว่าพอดีมันเร็วมากนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตัว Kubernetes เนี่ยมันจะมีการซ่อมแซมให้เรานะครับ ก็คืออันนี้ก็คือ self healing นะครับ โดยที่จะสร้าง pod ใหม่ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ สังเกตว่าชื่อจะต่างออกไปนะครับ ดูจาก 4 ตัวหลังนะครับ แต่เดิมเนี่ยชื่อ pod มันจะลงท้ายด้วย ZKG 6B นะครับ ส่วนตัวนี้มันก็หลังจากที่เรามีการลบมันก็จะสร้างขึ้นมาให้ใหม่นะครับทดแทนเพื่อมันเร็วมากนะครับ ดูไม่ทันนอกจากนี้เราก็สามารถที่จะ scale ได้นะครับ เราสามารถที่จะ scale ได้ สมมติว่ามี workload เข้ามาเยอะๆแล้ว เราก็ scale นะครับ deployment ที่ชื่อ myweb นะครับ เราก็ระบุไปตอนนี้เรามี replica แค่1นะครับ เราก็จะใส่เป็นสมมติไปเป็น3ก็แล้วกันนะดูเกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเรามี Nginx Pod เนี่ยนะครับ ทั้งหมด 3 ตัวแล้วเห็นไหมครับอันนี้มันกำลัง creating อยู่ป่านนี้น่าจะเสร็จแล้วเห็นไหมครับ หรือเราลองเพิ่มลงไปอีกหน่อยนะครับ กลายเป็น 5 จะได้ดู status ทันนี่เห็นไหมครับ มันก็จะพยายามสร้างขึ้นมาเป็น 5 ตามที่เราระบุ เสร็จแล้วหรือเราจะลดลงกลับมาเหลือ 2 เห็น ไวมากเลย นะครับก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะแสดงให้ดูวิธีการ deploy โดยใช้ YAML file บ้างนะครับ ก็คือการ deploy โดยใช้ YAML file มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถเก็บเป็น source code ไว้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ว่างติดธุระเราก็สามารถที่จะอาจจะให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นเนี่ย deploy application แทนเราได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพอเหมือนกับมันเป็นโค้ดเนาะ เพราะนั้นเนี่ยในแง่ของการตรวจสอบการ debug อะไรเนี่ยก็จะทำได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดู สคริปต์ผมเตรียมไว้แล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ย ก็มีไฟล์เดียวนะครับ ขอเคลียร์จอนิดนึง ผมขอ delete deployment นะครับ deployment เราชื่อ myweb โอเค เช็คดู โอเคในไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัว YAML file นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียน YAML file นะครับสำหรับการ deployment นะครับ ก็ เริ่มต้นมานะครับ API version นะครับ ตรง kind ก็จะเป็นคำว่า deployment นะครับ อันนี้เป็น YAML file นี่ก็จะค่อนข้าง strict นะครับสำหรับในเรื่องของ keyword ตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็ย่อหน้านะครับ ก็ จะสังเกตเห็นว่าผมก็จะไม่ค่อย เขียน YAML file ให้ดูแบบ ตรงๆ เพราะว่ามันมีโอกาสผิดสูงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเตรียม YAML file ที่ มีการทดสอบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาแสดงให้เพื่อนๆดูก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ลดความผิดพลาดนะครับ Deployment นะครับเราก็จะ deployment ชื่อ myweb เช่นเดียวกันนะครับ แต่คราวนี้เราก็อาจจะเพิ่มได้นะครับ เช่นว่าเราจะ ให้ไป deploy ใน namespace ชื่อ project 01 นะครับ แล้วก็มีการกำหนด label นะครับ ซึ่ง label นี่ก็จำเป็นอย่างมากเลยเอาไว้สำหรับ group application เข้าหากันนะครับ อย่างในที่นี้ ตัว label นะครับ เราก็จะมี การกำหนดตัวแปรชื่อแอปนะครับ มีค่าเท่ากับ echo web นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ส่วนถัดไปเนี่ยตรง spec เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ กำหนดค่า replicaset นะครับอย่างเช่นอันนี้เราจะบอกว่า replicaset ให้เป็น 1 ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็คือว่า จะมีส่วนของ selector ซึ่ง match label นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเอาไว้ match label นะครับ ในส่วนของ deployment เข้าหา replica นะครับ แล้วก็ส่วนถัดไปก็คือส่วน template นะครับ ส่วน template อันนี้ก็คือเป็น spec ของ pod นะครับ spec ของ pod ซึ่งก็จะต้องมี label เดียวกันนะครับ แล้วก็มาตรงข้างล่างเลยก็คือนี่คือสเปคของ pod ก็จะเป็นการบอกว่าเราจะต้องการ up pod ชื่ออะไรนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ เรา มีการ up pod ชื่อ myecho นะครับ myecho จริงๆ อันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนดีกว่านะครับ ขอเป็น nginx ดีกว่า แล้วก็ แบบนี้ นะครับ แล้วก็วิธีรันก็ kubectl apply ตามด้วยชื่อ ไฟล์ เห็นไหมครับ เช็คดู get pod get deployment ก่อนก็ได้ ตามด้วย pod ไม่มีนะครับ เพราะว่า ถ้าอันนี้เราไม่ได้ระบุ namespace จำได้ไหมครับ เราไม่ได้ระบุ namespace มันก็เลยไม่เจอ เราก็เพิ่มไปว่าเราต้องการจะดู deployment กับ pod ใน namespace ที่ชื่อ 01 เห็นไหมครับ ก็จะมี deployment ที่เราตั้งชื่อว่า myweb นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีแค่ 1 pod นะครับ วิธีการ scale เนี่ยเราจะทำได้ 2 แบบนะครับ จะสมมติจะ scale ให้ดูก็คือ วิธีแรกก็คือว่าเราทำได้โดยการแก้ไข ตัว YAML file นะครับ สมมติว่าอันนี้ เราก็แก้เป็น 2 แบบนี้ แล้วเราก็ apply อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือข้อดี ของ การเขียนเป็น YAML file มันก็จะบอกว่า deployment เนี่ยมีการ configure อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราลอง get pod ดู จะเป็น 2 แล้วเห็นไหมครับ หรืออีกวิธีหนึ่งเราอาจจะ edit นะครับ โดยการใช้ kubectl edit ก็ได้นะครับ edit deployment ชื่อ myweb ที่ namespace นะครับ มันก็จะ ดึง YAML file นะครับอันนี้จะเห็นว่ามันมี ค่าต่างๆเพิ่มมามากกว่าเดิม เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวระบบเนี่ยเขาใส่มาให้นะครับ ตัวอื่นเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เราก็สมมติว่าเราต้องการจะ scale เป็น 5 pod เราก็แก้แค่ตัวนี้ พอแก้เสร็จเราก็ save นะครับ เห็นไหมครับ Kubernetes ก็จะทำการ ปรับค่า ให้ตามสิ่งที่เรา edit ไปโดยอัตโนมัติ ตอนนี้เราก็จะกลายเป็น 5 pod นะครับ แบบนี้ ก็ คิดว่าเอาประมาณนี้นะครับ ก็สั้น เพื่อให้ น้องๆสามารถที่จะ ลองไปทำตามดูได้โดยไม่ยากเกินไปนะครับ แล้วก็ ตอนจะลบนะครับ เราก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็บอกว่า delete นะครับ ก็ทำกลับกันกับ apply แบบนี้ get pod เห็นไหมครับ ไม่มีแล้ว ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าคลิปเรามีประโยชน์ก็ฝากช่วยกด subscribe กด Like กด Share ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามก็อาจจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าคำถามไหนผมตอบได้ก็จะมาช่วยตอบให้นะครับ ถ้าอันไหนไม่ได้ก็อาจจะลองไปช่วย ค้นหาข้อมูล เพิ่มเติมนะครับ ลองดูว่า จะทำได้หรือไม่นะครับคำถามยากง่ายหรือเปล่า อันนี้ก็ยังลองดูกันก็ลองดูก่อนก็แล้วกันนะ ลองถามกันเข้ามาดู แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าในเรื่องของ Service นะครับ ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ